เราทำการงัดฝาครอบนะครับ ฝาครอบด้านหลังจอนะครับ ใช้ที่ งัดครับ เป็นพลาสติกนะครับ ครับงัด แล้วก็ ตรง ข้างๆนั้นมันจะมีขายึด ปลั๊กไฟ ของเจ้าเซ็นเซอร์นี้อยู่นะครับ ก็ค่อยๆเอามือดันออก แล้วก็ค่อยเอามือแย่นะครับ แย่ไป แล้วก็ค่อยเอามือดันครับ ใช้นิ้วเราดัน เซ็นเซอร์ขึ้นมานะครับ หลายคนสงสัยว่าจะเปลี่ยนทำไม ที่ต้องเปลี่ยนฝาครอบนะครับ เพราะว่าเราพอเราไปติดฟิล์มเนี่ย ฝาครอบเซ็นเซอร์นั้นเป็นแบบทึบแสงพอเรา ไปเจอ เงาบางนิดนึงครับไฟเซ็นเซอร์ก็ทำงานนะครับ หรือยังยังไม่ทันมืดก็เซ็นเซอร์ทำงานก่อนรถทั่วไปนะครับ นี่ครับพอออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับที่เสียบกับตัวเซ็นเซอร์นะครับค่อยๆมือกดนะครับ ออกง่ายครับ อันนี้มือเดียวถ้าสองมือนี่ ดึงนี่เห็นไหมครับใช้สองมือ กดครับ ใช้มือกดมันจะมีร่องอยู่ครับ มือกดตรงกลางอ่ะดึงออกนะครับ นี่ครับเซ็นเซอร์เป็นแบบฝาใสนะ มันจะมีล็อกอยู่ค่อยๆใช้นิ้วงัดนะครับ ไม่ยากครับ แต่ถ้าใครไม่นั่นก็ใช้ ปากแบนเล็กๆนะครับ งัดเอา ใช้มือออกก็ออกครับ เห็นไหมครับ นี่ เรียบร้อย เอาของใหม่ใส่เข้าไปครับ ใส่ปิ๊ง <coughs> กดให้ให้แน่นนะครับ กดให้สนิท นะครับ ไม่ยากครับ ทำง่ายๆ เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆกดลงไปนะครับ สนิทเรียบร้อย อย่าลืม ใส่ ขายึดปลั๊กกลับเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็ใส่ฝากลับ กดเข้าไป เรียบร้อยครับ